บอยเล่นอะไรอยู่อะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ
เล่น Last War อยู่
สำหรับทุกคนที่เล่นโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็คงรู้ว่ากระแสอะไรมาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับผม หากคุณไม่โดนลักพาตัวโดยเอเลี่ยนทุกคนก็ต้องเห็นโฆษณาเดียวกันครับตอนนี้ ผมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยคนที่มาโฆษณา เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งครับทุกคน มาเช็คข้อมูลสักนิดหนึ่งครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ก็คือว่ามันคือทุยมันคือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเซอร์ไพรส์พอสมควรครับ เพราะในขณะที่ผมกำลังนั่งเล่นอยู่แบบนอนเล่น YouTube ไถ Facebook IG ไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆมันก็มีโฆษณา Last War ครับขึ้นมามันขึ้นมาทุกวันอยู่แล้ว วันนี้แม่งมาแปลกว่ะแม่ง ใครวะเนี่ยหน้าคุ้นๆผมคิดในใจว่าแบบ บอยปกรณ์ป่ะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมก็ไม่ค่อยดูดาราด้วยก็เลยแบบ ไม่ชัวร์ว่าแบบผมกำลังหลอนอยู่หรือเปล่าว่าแบบ ดารามาโฆษณาเกมนี้เนี่ยนะ ผมก็เลยอ่านคอมเมนต์ครับอ๋อโอเคจำถูกคนแล้ว แล้วไม่ใช่อะไรนะไอ้วันแรกๆเนี่ยแม่งมีคนที่แบบว่าพิมพ์เหมือนกันแบบ react เดียวกันกับผมเลยแบบได้ไงเฮ้ย ได้ยังไงวะ แล้วแม่งก็มีแบบ AI คนแบบพิมพ์ว่า AI แบบ <laughs> เขาไม่เชื่อสายตาตัวเองขนาดนั้นนะผมเลยแบบเชื่อผมก็ไม่เชื่อสายตาเหมือนกันเพราะฉะนั้นไหนๆแหละ ลอง Last War กันเลยดีกว่า อ้าว ไอ้สัส นี่เกมเด้งเฉยแล้วเข้าใหม่ก็ได้ เฮ้ยมาแล้ว login เริ่มเกม นี่เริ่มเกมเลย กระบวนการกองรบมันจะ ตรงปกจริงไหมวะ ดูหน้าจอซ้ายขวาเอา โอ้โห มันเดินช้านะ มันไม่ได้เดินเลยนี่หว่า เอาครับ นี่ เอาทั้งคู่เลยไหมโลภมากอ่ะ อ้าว ไอสัตว์สกิดด้วย โอ้ เอาละครับเราส่งพลทหารลงไปแล้วนะครับจังหวะนี้ มีแค่ปืนพกนะครับนะ ทุยนั่นนาทีนี้เรามีแค่ปืนพกนะครับทุกคน ครับผมซอมบี้กำลังบุกมาครับ อันนี้มันเป็นเกมซอมบี้เหรอ นี่แตกไหมครับแตกไหมโอ้โหโอ้โห เกมออนไลน์โหลดมาแล้ว ไม่ตรงปก นี่ไง ของแท้เลย ง่ะ โอเคครับมันก็ถือว่าตรงปกอยู่นะ โอเคไปต่อครับ อะไรอะ ซอมบี้กำลังใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ ผมเล่นอีเวนต์หรืออะไรอยู่หรือเปล่าวะถ้ามันเป็นซอมบี้เนี่ยในโฆษณามันเป็นไอ มันเป็น ไอ้โจรอะไรไม่ใช่เหรอที่มันฟาดดาบฟาดฟันอะไรนั่นน่ะ แล้วก็เราลองเล่นไปก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เอาได้อันนี้เอาได้ เอามาเอามา หมดยังอะ บางทีมันอาจจะเป็นอีเวนต์พิเศษไง ใช่ไหม นี่มันเหมือน tutorial เลย กำจัดซอมบี้และซ่อมแซมเมืองไปด้วยกัน ใช่เหรอวะ ว่ามันน่าจะไปเขียนอยู่ปฏิบัติการพิเศษ เราลองเล่นไปก่อนนะครับ เฮ้ยตอร์ปิโดเลยเหรอ ไหนอะตอร์ปิโดเนี่ย ตอร์ปิโดยักษ์อีกอะ อ๋อมันจะมีกองพลบางคนยิงตอร์ปิโดไป อะไรเนี่ย
ผู้บัญชาการขอบคุณสวรรค์
แม่งมีเสียงภาคเลยนะ
คุณก็มาถึง
โมนิก้า
กองกำลังทหารวันสิ้นโลกแพร่ไวรัสไปทุกที่ทำให้เมืองวุ่นวายเราสูญเสียพันธมิตรไปมากมายด้วยเหตุนี้
บ่นอะไรก็บ่นไปเหอะ
ผู้บัญชาการโมนิก้ารายงานตัว
อุ้ย super special rare ด้วยป่ะ โมนิก้า อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมมันมีแต่อาจจะเป็นด่านแรกอาจจะเป็นด่านแรก แล้ว ผลแม่นปืนนั่นอยู่ไหนวะ โอ้โห เฮียเลยโมนิก้าแล้ว โมนิก้า ได้พวกออกมาแล้วได้พวกออกมาแล้วเฮ้ยมีไพโลด้วย ทีมฟอร์เทส เอ้ยจะชื่อผิวดิผิวดิเราเล่นผิวอ่ะ ยังไงล่ะไงล่ะไงแล้ว นี่ไง ไม่ต้องบ่น โอ้โหอย่างเยอะ นั่นหมาแล้วนะ อ้าวงี้ผ่านได้เหรอมันยังไม่ตายหมดเลยนะ สงสัยแบบลูกกระจอกมัน กระจอกไป เย็นมีเปิดของเลยป่ะ นี่ด่านสุดท้ายใช่ไหม เราจะ ได้เจอแล้วครับว่าตาม trailer ไงมันมีเป็น มันน่าจะ พูดอะไรวะ มันน่าจะมีเป็นคนตามที่เห็นใน trailer นั่นแหละครับ เนาะ เกมเขาก็บอกอยู่ว่าน่าจะตรงปก โอ้โห ไอเชี่ยมาเป็นขโยงเลย <laughs> ผมแม่งเล่นจนกูแหลกเลยโอ้โห อ๋อ อ้าว คำเตือนวันสิ้นโลกวันสิ้นโลก กูจะสิ้นชีพแล้วเนี่ย เอ้ยมีอ๋อมีแกตริง แล้วทำไมพี่เขาไปไอ้นั่นหรอวะ หลบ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  อ๋อมีเลือด6 หลอด เงื้อเงื้อเงื้อไอหมาโง่ นี่ไง โดน speed ความเร็ว เอาละครับ เราจะไปเจอความจริงแล้วหรือไม่กับสู่ฐานทัพ จริงๆผมมาอยู่หน้านี้ได้ไงผมยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ผมเข้ามารอบแรกแล้วแม่ง เกมเด้งเข้ามาใหม่แล้วแม่ง ผมมาสู้กับซอมบี้ได้ไงวะ เชดมีธงชาติไทยด้วยวะ แม่งเอาใจเราสุดเลยนี่ว่ะ ดีครับดี เฮ้ย เฮ้ยไม่อยากฟังเว้ย ให้คะแนน5 ดาว
5 ดาวครับ5 ดาวผมให้5 ดาวครับ
อัปเกรดฐานถึงเวล3อะไรอีกเนี่ย สร้างอ่ะ อ่ะ พอใจยังวะ เร็วดี อะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โหย ทำอะไรอยู่เนี่ย อ่ะ ยังไงต่อวะ ไปได้ยัง อัปเกรดฐาน ต่อ อัพฐานอัปเกรด 1 2 ต้องคลิกด้วยเหรอเนี่ย ปลดล็อกอาคารใหม่วะ ไทยอันโอ้ยเชี่ย ยังเป็นซอมบี้อยู่อีกอะ อ้าวชิบหายแล้วซอมบี้บุก
ทำลายฐานนี้ ป้องกันอย่าให้ตกไปอยู่ในมือของอีกฝ่ายกองกำลังทหารวันสิ้นโลกจะเป็นอมตะ
<laughs> จะเป็นอมตะ ครับ แล้วเราต้องสู้อ่ะ อ๋อมันยังไม่หมดด่านไง มันจะมีด่านหลายธีม ใช่ไหมวะ เชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อ บอส ตายแน่เลยวะ อ๋อยังอีกไกลไกล ได้ flamethrower มาเพิ่ม อันนี้อะไรครับ เราต้องขยับเป็น infinity อย่างนั้นอ่ะอ๋อเชี่ยอย่างโกงเลย แล้วมึงจะทำให้กูโชว์มันไม่ได้ทำเป็นวงกลมวะ โชว์เป็น infinity อ่ะแบบขยับได้ไม่จำกัดใช่ไหม ความหมายเอา
เหลือเชื่อไม่เข้าใจเลยเราพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ เมื่อเป็นแบบนี้จอห์นได้ทิ้งเซอร์ไพรส์ให้พวกเขานิดหน่อยทำลายอย่าให้เหลือ
ชอบเสียงภาค ฟังแล้วนึกถึงเบนเทนนะครับคุณภาคเบนเทนปะเนี่ย
กองกำลังทหารวันสิ้นโลกหลบหนีไปแล้วแต่พวกเขากลับวางระเบิดไว้ที่กองบัญชาการ
ทำไมภาพด้านหลังมันดูเซ็กซี่จัดกันนะมันเหมือนคนละเกม พอ อะไรวะ ฮะ ระเบิดอะไรกำลังจะมาโดนจับอยู่ข้างใน
นั่งดี
ถามเหมือนผมจะรู้เรื่องได้นะนั่งกดสคริปต์ทั้งทางเนี่ย อะไรอีกเนี่ย มันจะบินวนทำไมรอบหนึ่งวะแล้วค่อยเข้าจอดมันไม่จอดเลยอะ
ฉันดูเหมือนจะเห็นครีมตัดลวดที่เรากำลัง
<laughs> ฉันดูเหมือนจะเห็นครีมตัดเลือดที่เรากำลังหาอยู่
พวกเราไปเคลียร์เขตถนนช่วยโมนิก้ากันเถอะ
พวกเราไปช่วยเขตถนนช่วยมันแก้กันเถอะ อันนี้มันพลังบวกจัดเลยว่ะผมชอบว่ะ พี่อ้าวอ่านยังไม่ทันเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับแม่งชี้บอกนำทางทุกอย่างเลย
พันธมิตรที่ดีก็เหมือนกับสหายที่ดี
คือผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมมีเงินตัวละครเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้แม่งชี้อะไรให้กดผมกดรัวๆเนี่ย เฮ้ยทันอ๋อยังเป็น อ๋อนี่ไง
เวลาปาร์ตี้
พวกเราใช่ไหมเราก็ต้องมีซื้อตัวละครโชว์อะไรอย่างเงี้ย มีตัวละครบอยปกรณ์เลยไหม คนโปรโมทอ่ะ มีป่าวะ เดี๋ยวเราไปรอดูช็อปกันดีกว่าครับ อ้าว กูไปแงะโดนไอ้อันนั้นนิดเดียวเองเนี่ยนะตายห่านเลย อันนี้ Move Infinity ได้ไหม เมสันกับชื่ออะไรก็ไม่รู้ พื้นที่เลข3อันนี้อะไรเนี่ยไม่ต้อง เฮ้ยมีลุงแก่ด้วยอะ ซอมบี้อะ เนี่ยสรุปมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เหรอ
ผู้บัญชาการ
ครับครับครับ อยากได้อิสรภาพอะ เออนี่ไงดูร้านค้าเขาหน่อย การ์ดสัปดาห์เพชร โอ้ย ว่าแต่ตอนนี้เราทำอะไรอยู่วะอ๋อโอเค โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะเดี๋ยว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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไง พอแล้วพอแล้วไม่ต้องอยากรู้อะไรทั้งนั้นแล้วจริงๆผมยังเปิดโอกาสให้อยากรู้อยู่นะครับถ้าเกิดเรามีข้อผมว่าเกมมันก็โอเคอยู่ครับมันน่าจะเล่นเพลินๆดี มันชี้ให้บอกทุกอย่างเลยว่าทำอะไรบ้างกดตรงไหนนะผมว่า ก็โอเคแหละก็ตรงปกอยู่ผมรู้สึกว่าภาพมัน กากกว่านิดหน่อย แต่มันปรับภาพได้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ไง พอแล้วครับ ผมไม่อยากรู้อะไรเพิ่มแล้ว